ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเรื่องราวสุดมันเกี่ยวกับเครื่องบินขับไล่ของกองทัพอากาศไทย ที่กำลังเป็นที่พูดถึงทั้งในประเทศและต่างประเทศ เพราะตอนนี้ประเทศไทยกำลังอยู่ในช่วงขอองค์การปรับปรุงและอัปเกรดฝูงบินให้ทันสมัย แข็งแกร่งและพร้อมรับมือกับภัยคุกคามในอนาคต ซึ่งแน่นอนว่ามีทั้งเครื่องบินรุ่นใหม่อย่าง Gripen F สิบหก และ F ห้า Super Tigris ที่ถูกพัฒนาให้เหนือกว่าเดิมหลายเท่า เริ่มกันที่พระเอกของกองทัพอากาศไทยในปัจจุบัน นั่นคือ Saab แจ๊ส สามสิบเก้า Gripen จากสวีเดนเครื่องบินขับไล่แบบ multirole ที่ขึ้นชื่อเรื่องความคุ้มค่า ประสิทธิภาพสูงและระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ชาญฉลาด Gripen รุ่นที่ไทยใช้คือรุ่น C D ซึ่งมีความเร็วสูงสุดถึงแมค สองจุดศูนย์ หรือประมาณ สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงพิสัยการบินกว่า สามพัน กิโลเมตร และสามารถติดตั้งอาวุธได้หลายชนิดทั้งอากาศสู่อากาศอากาศสู่พื้นรวมถึงระเบิดนำวิถี จี พี เอส จุดเด่นของ Gripen คือระบบ Data Link ที่สามารถเชื่อมต่อและแชร์ข้อมูลการรบแบบเรียลไทม์ทำให้กองทัพอากาศไทยสามารถวางแผนการรบได้อย่างมีประสิทธิภาพ ราคาของ Gripen หนึ่งลำอยู่ราว แปดสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ สามพัน ล้านบาทไทยซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสมรรถนะ ต่อมาคือ F สิบหก Fighting Falcon จากสหรัฐอเมริกาเครื่องบินขับไล่แบบเบาแต่ทรงพลังที่อยู่คู่กับไทยมานานหลายทศวรรษ ปัจจุบันไทยมีทั้งรุ่น A B และบล็อก สิบห้า ซึ่งยังคงถูกใช้งานอย่างต่อเนื่อง แม้อายุมากแต่ก็ยังได้รับการปรับปรุงเรดาร์และระบบอาวุธให้ทันสมัยขึ้น F สิบหก มีความเร็วสูงสุดแมค สองจุดศูนย์ห้า หรือเกือบ สองพันห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงมีพิสัยการรบกว่า สี่พันสองร้อย กิโลเมตร จุดเด่นคือความคล่องตัวสูงและการบำรุงรักษาง่าย ราคาต่อเครื่องประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์หรือราว สองพันสามร้อย ล้านบาท ซึ่งยังถือเป็นเครื่องบินที่แรงและคุ้มสำหรับประเทศที่ต้องการกำลังรบระดับกลาง ส่วนเครื่องที่ได้รับฉายาว่าเสือฟ้าแห่งไทย นั่นคือ F ห้า Tiger ไอ ไอ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อ F ห้า Super Tigris หลังจากที่กองทัพไทยได้อัปเกรดระบบเรดาร์เป็น เอ อี เอส เอ พร้อมระบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ทั้งหมดทำให้เจ้า F ห้า ที่อยู่ประจำการมากว่า สี่สิบ ปีกลับมามีชีวิตอีกครั้งสามารถติดตั้งขีปนาวุธรุ่นใหม่ เช่นดาบี้และไพทอนจากอิสราเอลความเร็วสูงสุดอยู่ที่แมค หนึ่งจุดหก หรือประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึงจะไม่เร็วเท่า Gripen แต่ด้วยเทคโนโลยีที่อัปเกรดใหม่ทำให้มันยังคงเป็นนักล่าที่น่าเกรงขาม ราคาหลังอัปเกรดแต่ละเครื่องอยู่ที่ราว สิบถึงสิบห้า ล้านดอลลาร์หรือประมาณ ห้าร้อย ล้านบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับเครื่องบินที่ผ่านยุคสงครามเย็นมาแล้ว อีกหนึ่งเครื่องที่ไม่ควรมองข้ามคือไก่ ที ห้าสิบ ที เอช Golden Eagle จากเกาหลีใต้ ซึ่งเป็นเครื่องบินฝึกนักบินขับไล่ที่สามารถใช้ในภารกิจรบเบาได้ด้วย ความเร็วสูงสุดอยู่ที่แมค หนึ่งจุดห้า หรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงใช้ระบบอิเล็กทรอนิกส์ทันสมัยและมีความคล่องตัวสูง ราคาต่อเครื่องอยู่ราว ยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์หรือประมาณ เก้าร้อย ล้านบาท ซึ่งถือว่าเหมาะสำหรับการฝึกนักบินให้พร้อมขึ้น Gripen หรือ F สิบหก นอกจากนี้ยังมีเครื่องบินฝึกโจมตีอย่าง Beechcraft เอ ที หก ที เอช Wolverine ที่ไทยนำเข้ามาเพื่อใช้ในการฝึกและภารกิจโจมตีเบา ราคาต่อเครื่องอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ล้านดอลลาร์จุดเด่นคือความทนทานบำรุงรักษาง่ายและสามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งกลางวันและกลางคืน เมื่อพูดถึงประสิทธิภาพโดยรวมกองทัพอากาศไทยถือว่ามีสมดุลระหว่าง เทคโนโลยี และความคุ้มค่า ได้อย่างยอดเยี่ยมเครื่องบินรุ่นใหม่อย่าง Gripen ช่วยยกระดับศักยภาพทางยุทธวิธี ส่วน F สิบหก และ F ห้า ที่ได้รับการอัปเกรดยังคงสามารถรับมือกับภัยคุกคามในระดับภูมิภาคได้อย่างดี ความแข็งแกร่งของระบบอาวุธและการสื่อสารระหว่างเครื่องบินทำให้ไทยมีความพร้อมในการป้องกันอธิปไตยทางอากาศ สิ่งที่หลายคนอาจยังไม่รู้คือไทยกำลังวางแผนอนาคตสำหรับโครงการจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ เช่น Gripen E F หรือแม้แต่ความสนใจใน F สามสิบห้า จากสหรัฐซึ่งเป็นเครื่องบินล่องหนรุ่นใหม่ที่มีราคาสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องแต่ยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาและเจรจา เพราะไทยต้องคำนึงถึงงบประมาณและการบำรุงรักษาในระยะยาว ถ้ามองภาพรวมด้านราคาและประสิทธิภาพ จะเห็นว่ากองทัพอากาศไทยมีความชาญฉลาดในการเลือกเครื่องบินที่เหมาะกับบริบทประเทศ ทั้งด้านภูมิศาสตร์งบประมาณและภารกิจทางทหารเครื่องบินอย่าง Gripen และ F ห้า Super Tigris จึงเป็นคู่หูที่สมบูรณ์แบบระหว่าง ความทันสมัย และความคุ้มค่า ปัจจุบัน ไทยยังคงพัฒนานักบินและระบบสนับสนุนภาคพื้นดินควบคู่ไปกับการอัปเกรดเครื่องบิน เพื่อให้สามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งถือเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาความมั่นคงทางอากาศ ท้ายที่สุดเครื่องบินขับไล่ไม่ใช่แค่เครื่องมือแห่งสงคราม แต่เป็นสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีความมุ่งมั่นและความภาคภูมิใจของชาติสำหรับประเทศไทยแล้วการมีฝูงบินที่แข็งแกร่งคือการประกาศให้โลกรู้ว่า เราพร้อมปกป้องฟ้าไทยทุกตารางนิ้วด้วยศักดิ์ศรีของนักบินและเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุด และนี่คือทั้งหมดขององค์การรีวิวประสิทธิภาพและราคาของเครื่องบินขับไล่ไทยในปัจจุบันหากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่เกี่ยวกับเทคโนโลยีการบินและอาวุธยุทโธปกรณ์รอบโลก แล้วพบกันในตอนต่อไปครับ